บ้านริมอีกแล้ว
อยู่ในสุสาน
ใต้ดินสุสานนะ
โอ้ชิต
เฮ้ยฮันเตอร์ประตูตรงนี้ประตูเก่าอ่ะเดินไปเครื่องโง่เดินไปเครื่องโง่ไวโอลิน
เรื่องง้อ
เออเครื่องโง่ไวโอลินพี่ก็ไปสุสานต่อเฮ้ยไม่ไปเข้ากลาง
ไวโอลินที่
map ว่ะ
พี่เฟรดต้องไปเอาคืนแล้วเพิ่งโดนไวโอลินตบมาเลย
เข้ากลาง map เข้ากลาง map ไปเข้ากลาง map ไปเข้ากลาง map นะจ๊ะ
เอาไปเลยเครื่องเจ้า mechanic
ไม่ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน
ไปเข้ากลาง map ไปแล้วอะไวโอลิน
พี่เฟรดไปเอาคืนแล้วเฮ้ยมันมาสุสานว่ะชิบหายแล้ว
เอาว่า
เนี่ยพี่ดูอยู่ว่าพี่จะสั่ง
เดี๋ยวผมขึ้นรถเอง
อยากกินแฮมเบอร์เกอร์อะแต่ไม่อยากสั่งกินเค้กกัน
จะเปิดวาร์ปให้นะ
ว่าน่าจะโดนหนึ่งทีวะ แย่เลย
99นั่งนานได้อยู่
มีคน
ผมว่าผมแย่ว่ะไวโอลินตัวนี้มันขึ้นรถมาด้วย
เอาแล้ว ไอเจ๊
มีวาร์ปอะแอร์ในสุสานอะ
ไม่ผมขึ้นรถรางเครื่องโง่
เอาเหรอ
ลงเครื่องโง่แย่แล้ว
แน่นอน
วาร์ปสองอะมันตามไม่ได้นะ
แย่แล้วพี่เฟรดช่วยด้วย
โอ้
ส่องนกหน่อย
ย แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้
โอ้
ย
กำลังมองเลย
แม่งกระทืบบอลกูเกลี้ยงเลย โอ้โห
ว้ายพี่โดนพี่โดน
อ้าวมีคนแถมแผล
เอ้า
มีคนแถมสองแผล
9นั่งนานได้นะได้นะได้นะ
เอาว่ะ
ไอ้กิกพี่โดน
เมื่อกี้ผมแบบพยายามลากออกตัวเองตายเองเอาแม่งแปะติ๊กเกอร์เตะกูเดี๋ยวเจอ
เอาแม็กไปช่วยก่อนใช่ไหมโอเค
มึงเจอ มึงเจอไวโอลิน
คนโมโห
บอกเลยกูอ่ะจุกออกมาเพราะว่าเพื่อนกูอยู่ในสุสานเดี๋ยวมึงโดน
ไอกิ
เออเออ
ไอกิมีวาร์ปให้ตรงนี้เห็นเปล่า
สเปคแอร์เถอะ
เป็นแอร์นะเป็นแอร์
เห็นพี่เปล่า
สเปคแอร์สเปคแอร์
เห็น
แอร์เป็นแอร์อยู่
ไหนพี่อยู่ไหนอยู่ไหน
สองอัน
โอเคเห็นละ
สองอันต่อเออ
ได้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 
นี่
เออพี่มองอยู่นะพี่มองอยู่นะ
ได้ได้ได้
เอ้ยเข้าได้ว่ะรอดว่ะ
ได้ได้ได้
ไปบ้านริมเลยไปบ้านริมเลย
มันเอา skill อะไรมาไม่รู้เลย
เฮ้ยปล่อยก่อนนะปล่อยนะพี่ปล่อยก่อนนะ
ได้ผมไม่นี่ผมไม่เล่น warp ใหญ่นะ
สุสานเคลียร์แล้วไปได้
มันตามแอกินะเออมันมีวาร์ปใหญ่แต่ไม่มีคนตามสุสานอ่ะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
มีหุ่นมีหุ่นอยู่ มาฮิวผมหน่อยได้ไหมใครก็ได้ที่อยู่ใกล้
โอ้ย
นาตูนาตูนาพี่บอลหน่อยเร็ว
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อน
อ๋อไม่ได้ใช่ปะ
โอเคโอเคโอเคได้แล้ว
อยู่เครื่องโง่อะอยู่เครื่องโง่อะให้ไปไหนให้ไปเจอตรงไหนอะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ผมมาโดน slow
พี่บอยกำลังไปหาพี่บอย
แม่งโคตร slow เลย
เอานกไหมไอ้กี
ยัง เออ ยังได้อยู่
เออได้อยู่ว่ะ
อืมมันไล่มา
มีเครื่องเก่าอยู่ตรงเครื่องประตูเก่าอ่ะ
เดี๋ยวโดนจริง
ๆสุสานห้องวี
เดี๋ยวรู้จักแป๊บนึง
สุสานใต้ดินนะ
มันเอา skill อะไรมาวะ เฮ้ยมันเปลี่ยนตัววะเนี่ย
ไปตามคิวพี่หนูเอย
พี่เฟด
เกียร์
พี่เป็ดอยู่นี่ส่งเขาส่งมีบ้านมีวาร์ป
อยู่ไหนอะ
อยู่ยังอยู่กับผม
อยู่เครื่องโง่พี่อยู่เครื่องโง่
โอ้ เครื่องโง่อยู่ใกล้พี่บอยแป๊บนึงนะ ไม่ได้เข้าเครื่องบ้านริมเลยดิ
ได้
ว่ะไปติ๊กเกอร์ว่ะ โดนโดน
มีนงและแอร์
ได้ โดนโดนกูแน่ไปติ๊กเกอร์
<laughs>
อยู่ดีก็ขึ้นว่ะกาแฟแรงว่ะ
เออ
เอาว่ะ
โอ้โหจัด
กาแฟพี่มันแรง
อะไรอะไร เฮ้ยจะล้มว่ะแย่ละ
เอ้ยเอ้ยเอาลง
มัน
เอ้า
มันหนืดเกินผมคิดว่าจะพ้น คิดว่าจะพ้นว่ะ
เตมีนก
โดนตรงบ้านริมเหมือนเดิมอ่ะ
โคตรไก่
อืม
หืม
ดูหน้าปั่น จะเข้าปะมาแล้วกัน
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย เครื่องอยู่บ้านริม
เอาว่ะแปดติ๊กเกอร์ว่ะ
ไปช่วยเครื่องบ้านริมมาเครื่อง
พี่มา
แปดติ๊กเกอร์ว่ะเออเดี๋ยว
สุดท้าย
ดูนา
เจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ดูนาเครื่องบ้านริมเครื่องบ้านริมเครื่องบ้านริม
กำลังไป
พี่ฝั่งผม
ไกลโคตร
เอาคนละฝั่งกับพี่อะเอาคนละฝั่งกับพี่อะ
ไอกี่เดี๋ยวมี warp ให้เหมือนเดิมนะ
ได้
เป็นคนโซนไกลว่ะ
เฮ้ยพี่เฟรดนกตัวเองนกตัวเอง
ไม่เป็นไรลบเองได้ เอาว่ะไอ้กีเข้าไม้ไม่ได้
ไอกี่เข้ามานะ
แย่แล้วจะเข้าได้เหรอวะรอบใหญ่เหรอ
ไม่ได้ ไม่ใช่ไม้
ไม่มี warp ใหญ่ warp ธรรมดา
เอาว่ะรอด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 
เออ
ดูนาปั่นบ้าน
หุ่นมีอยู่ตรงมุมสุสานนะ
จ้าดูนาปั่นบ้านริม
รู้แล้วรู้แล้ว มันตามมันตาม
ดูนาโกพี่ขึ้นมาก่อน
มันตามแอร์กิมันตามแอร์กิ
มันตามผมตามผม
นาโกพี่ขึ้นมาแล้วก็ปั่นบ้าน
ตามจริงตามจริงรีบปั่นรีบปั่นรีบปั่น
เครื่อง
ไอ้กีอยู่ไหน
ผมอยู่บ้านกลางแมป
กี่กำลังปั่นไปก่อน
ไปพี่ไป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 
ดูนาปั่นดูนาปั่น
ปั่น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 
สองชั้นกลางแมป
ปันยูปันยู สู้เขา
เอ้ยกดหัว
สองชั้นกลางแมป
กดหัว
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอแปะติ๊กกงติ๊กเกอร์
เห็นแล้วอยู่บ้านกลางไปข้างบนบ้าน
เดี๋ยวรู้จัก
เออรู้จัก
เอาหุ่นเข้าก็ได้นะพี่บอย
เครื่องเท่าไหร่แล้วอ่ะ
หลุดว่ะเฮ้ยผมหลุดผมหลุดผมหลุดรอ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 ด
เครื่อง70
เอาพี่แทนว่ะ
อ๋อ 70อ่ะ
บอลผมกระจุยเลยว่ะรถรางมาพอดีพี่บอย
ไปเอาแอร์ไปเอาแอร์ระวังมันดักระวังมันดัก
จริงเหรอ
กี่ยังไม่ถึงยังไม่
เออ
เอาว่ะ
ถึง 80 80
จริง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 
พี่บอยกดตามกดหัวผมหน่อยถ้าผมล้ม
ได้
99 99
อยู่ตรง
แป๊บนึงนะ ติดเลยติดเลย รู้จักเดี๋ยวรู้จักแป๊บนึง
หลุมอยู่รางรถไฟนะ
ได้เลย
ประตู
เปิดประตูอยู่
ในสุสานอยู่สุสานเปิด 50
มันมาประตูมาประตู
เปิดสองฝั่ง
มันไล่แอร์เทเลเทเล
ประตูไหนอะ
มันเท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 ขอปิ้นขอปิ้น
เทเล
ปีนเลยพี่ปีนพี่รู้อยู่ว่าแอร์จะปีนเห็นอยู่
อะไรมันยิงนู้นยิงนี่ ต้องเปิดไปออกประตูนู้นว่ะ
ไม่เอา เอาแอร์ว่ะ
มันจะเอาผมคนเดียวจริง
วับใหญ่แป๊บนึงนะ
เปิดประตูนี่ให้เดี๋ยวประตูสุสานน่ะ
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
ได้เดี๋ยวเปิดให้รอก่อนรอก่อนแอร์
ประตูโรงเรียนอะเปิดสุสานยังไม่เปิด
อากี้เอาวับใหญ่ปะ
ได้ก็ดีนะ รอดกับมันนั่นน่ะ
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วมาเร็ว
พี่โดนไล่อยู่พี่โดนไล่อยู่พี่โดนไล่อยู่
ผมขอยืนรอตรงนี้แป๊บนึงพี่ก่อนนะเผื่อรอช่วยถ้ามันขึ้นมาเดี๋ยวบอก
พี่โดนไล่อยู่
พี่เป็ดพี่เป็ดขึ้นมา
พี่ออก พี่เล่าออกตรงนี้แล้วว่าออกตรงนี้แล้ว
หลุมรางรถไฟอ่ะ
พี่เฟรดไหวปะ
ไม่ไหวว่าตายแต่ลบ90ลบ90
เดี๋ยวรอตาไข่แดงผมช่วยเข้าให้อีกทีนึง
มันมีปะวะ
ประตูยังไม่เปิดอ่ะ
ประตูยังไม่เปิด
ประตูต้องไปเปิดวะ
ได้ได้พี่ไป
กำลังเอาหุ่นไปช่วยเปิดอยู่อ่ะ แต่ว่าหุ่นแม่งไม่หมดปะวะ
ลบ 90 หนูนาระวังหนูนาเสือว่ามาเสือว่ามาหนูนาเสือว่าเสือว่า
หุ่นเปิดได้แหละหุ่นเปิดได้
แล้ว
พี่นาระวัง
ระวังหนูนาระวัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น้
โอ ย
อ้าวไม่ได้เราก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แย่ละ มันได้ยินปะวะ
เราไปได้ได้ใจเย็นใจเย็น
ประตูเปิดเสร็จแล้ว
แปะติ๊กเกอร์รัวเลย
เราลง
ส
ดี
ได้เราลงได้
ติกเกอร์ว่ะสติกเกอร์ว่ะ
เฮ้ยมันขึ้นมาว่ะพี่บอย
ขึ้นไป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 
เฮ้ยมันขึ้นไปหาพี่ เฮ้ยมันขึ้น
ผมดึงได้ผมดึงได้มีท้ายอยู่
เขากลับมาเขากลับมา
ผมดึงได้ผมดึงได้
เออติดสติกเกอร์ไปเดติดสติกเกอร์ไปเด
เราขึ้นวาร์ปใหญ่แล้วไปออกประตูกันพี่หนูนะ
ได้ได้
ว่าแปะติ๊กเกอร์ว่ะ
สติกเกอร์เหรอแปะสติกเกอร์เหรอแปะดิแปะ
มันตามมามันตามมา
มัน ทิ้งยังอ่ะ
เราขึ้นวาร์ปใหญ่กันเถอะขอให้วันนี้รอดนะครับบ๊ายบาย
เออ ไปพี่เป็ดพี่เป็ดไป
บ๊ายบาย
สติกเกอร์ดีแปะสติกเกอร์ไอจีแปะสติกเกอร์ดี
เอาว่ะ
แปะติ๊กเกอร์
มา
เอาว่ะ
ว่ะ
ฮิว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 
เอาว่ะ เอาคิวอัดหน้าว่ะ
เออยีวันหน้าไปเลยแปะติ๊กเกอร์
เออแปะสติกเกอร์
เดี๋ยววิดพื้นรอวิดพื้นรอ
เออ
<laughs>
<laughs> ได้ไอกีได้คลิปแล้วอ่ะแปะ
ไม่มาแปะติ๊กเกอร์ใส่แบบเปิดสงครามเลย
เฮ้ยระวังขีดระวังขีดระวังขีดไม่ได้ออก
ลองคิดลองคิด เออ
ไม่วิดพื้นว่ะ
<laughs> วิดพื้นมา
เกอร์ว่ะ
เอาว่ะ
แปะสติกเกอร์ว่ะ
ว่าวิสัทออฟไทยว่ะแปะติ๊กเกอร์
ใช่พี่เราต้องปรับแบบนี้
ผมเกิดข้ามโรงงานแทงอ้วน
ฮันเตอร์ในโรงงานกวางเดินออกมาเดินมากลางแมปกวางเดินมากลาง
ชิต โอ้ชิต
กวางป่า กวางตัวที่พี่บอยออกปะเนี่ย
เฮ้ยหนูนะระวัง หนูนะโดนว่ะ เอ้ยไม่โดน
โอ้โน
mechanic โดนกวาง
โอ้เดี๋ยวเราหุ่นแอบแล้วเลยหนูนะเดินหนีเลย
เอาเครื่องไหมพี่บอย
โอ้ไปเอาคอนเทนเนอร์แอร์
ผมจะได้แบบว่าโยกได้
แอร์อยู่ไกลปะอยู่ขวาโรงงานเนี่ย
อยู่ขวาโรงงาน ว่าอยู่ซ้ายโรงงานผู้ผิดเอ้ยหนูนารอดว่ะ หนูนาเข้
ดิ
กวางหลงเหรอ
าโรงงานหนูนาวิ่งเข้าโรงงานไปวิ่งเข้าโรงงาน
กำลังพยายามอยู่
วิ่งเข้าไปเลยเพราะว่ามันปลอดภัย ปักปีเปอร์ตรงเครื่องไอ้นี่ปักปีเปอร์ตรงอ้วนหาอยู่ตรงเนี่ยตรงซ่าเขาชั้นสอง
ไกลไหมจะได้ส่ง ใครแอบอยู่น่ะ
ปักปีเปอร์อยู่
สอยเปล่า
รับวับรับวับรับวับเผื่อมันมาไล่วับแทน
มันเหมือนมันเจอหุ่นเด้อ
เฮ้ยปิง
เฮ้ย
มีคนปิงมีคนปิง
ใครเป่ง
พี่นี่แหละ เขายังหาหุ่นอยู่เขายังหาอยู่เลยน่ะ
อยากได้ mechanic
เฮ้ยเขาหาหุ่นอยู่
เออเวลาปั่นเวลาปั่นต้องคุมเวลาเอาแอบไว้แล้วก็ปั่นเลย เอาปีเปอร์มาไม่ต้องกลัว เขาเจอไม่เจอหุ่นเนาะ
เจอมั้ง
เขาปรับปีเปอร์หาหุ่นนายอย่างเดียวรู้ป่ะ เขาไม่ตีวาร์ปเลยเหรอ
ตีวาร์ปใหญ่
ตีแล้วเหรอ
อยู่พระจันทร์สอง
เออยังไม่ไปไหนเลยอ่ะ
เขายังได้หุ่นอยู่สุดๆเลย
เจ้าเมคานิก
ปั่นแหละ
เกิดคือใจเต้นเลยอะโชคดี
เอ้าจอยโดนตี
เออ
อ้าว
แล้ว
อ๋อเจอหุ่นแล้วมันตามตัวแน่
เจอ โคตรนาน
I will find you and I will kill you
<laughs>
เอาอะ
<laughs>
I find you I will kill you อะ
แท็กเคนวะ
ถือเธอเทคเก้นนะ <laughs> มันเทคเก้นแน่นอนเครื่องรันไปเยอะแล้ว
มาแล้ว
มันจะเอาเดี๋ยว mechanic ก็ไม่ได้ปะงง ตามหา mechanic เหรอ
เอาอะ
ตามล่า
ตามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไอ้จุดนี้ผมก็เปิดไม่ค่อยเป็นนะ
โดนโดนเฮ้ยแล้วเขาปิดไปเป็นเก่าทำไมอะ
นี่ไงเรียบร้อยแม่งไม่ยาวเลย
ฮะโหฟังที่พี่ใช้รูเสียบเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ฮะ
ไปแอร์ใกล้ๆโรงงานเครื่องสุดท้าย
เขาไล่หนูนาอยู่เหรอ
ใช่
ไล่เครื่องตัว
ให้ผมไปใกล้โรงงานเหรอ
ไล่หนูนาที่
ใช่เพราะว่าเครื่องเก่าหนูนาอยู่ในโรงงาน
ไล่หนูนาที่
30 วิเปิดวาร์ปใหญ่
เอ้า แป๊บนะแป๊บนะ
หนูนาโดนตีดักมา
ค่ะ
หูฟังอ่ะแป๊บหนึ่ง
ใช่ ไม่มีจุกนะเอาบอลโล่มา
กวางป่ามันมาแล้ว
ชิดห้องวีอยู่ตรงนี้ด้วย
มันจะเอาเมคานิก
เฮ้ยโดน โดนทีนึง
บอลโลไทม์นี่มันเดนบายไม่ใช่เหรอ
เออเดดบายโบโลใต้ดินบ้านเล็กนะ
ขอบคุณค่ะ
ผมตามแฟมอยู่
go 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 มันวางกับดักนะ
มีแท็บตรงง่างหน้าต่าง
หยุดคุมหุ่นได้แล้ว
แท็บอยู่ตรงวาร์ปเจะให้
เพียด
โดน
ไม่มีวาร์ปอยู่ตรงอีกมุมหนึ่งไม่รอดแล้วแอร์
ลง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  วิ่ง ระวังมันฮุก
ถ้าโรงพยาบาล
เข้าวาร์ปได้นะ
มี
งาน
วาร์ปหลอกลวง <laughs> วาร์ปหลวงแล้ววีมุดวาร์ปกลับมา
เอาอย่านาลงห้องใต้ดินมาเลย ลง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 
วาร์ปหลอกลวง วาร์ปฆ่าเพื่อน
หุ่นตายหุ่นหมด
ระเบิด
วางโมโหผมว่า ปลาสโนว์บอลอะ
วิมันวางกับดักว่ะแอ
เฮ้ย
<laughs> เอ้ย
เอาว่ะ
เอาอ่ะเท่าไหร่แล้วอ่ะ
โชว์ไอแม่งโชว์ไอคิวอะ
เอาว่ะปลาสโนว์บอลอ่ะ
นี่แม่งมีการแบบ
เอาว่ะ อุ้มอุ้มอุ้ม
เออ
โดนโดน
ขังมันไว้
กวางโดนเอ้ามีคนเหยียบแถบว่ะ อ้าวกวางมันทำอะไร
ผมออกจากที่นี่ก่อน ออกไปจากที่นี่
<laughs> มันทำอะไรของมันวะ
เราควรออกไปจากที่นี่เราไม่ควรอยู่แล้ว มันตาม mechanic ต่อมันจะเอาให้ได้
วางแถบเต็มบ้านเล็กเลยวะ
เที่ยว
หลงหลง
อยู่กับผมอยู่กับผม
เคฮิวอยู่ทั้งคน
มันออกมากระทืบบ้าน
ไปแล้ว
มันวางแถบเต็มเครื่องบ้านเล็กเลยแม่งโซนมันเด็ดบายเลย
คริสต์มาส
เออ
หนูนาอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ
คริสต์มาส
อ้าว
หิวหน่อย
แล้วมันไม่เจอใครเหรอ
มันวางแถบเซตแบบว่าคุมบ้านเล็กอะตั้งแคมป์
เออ เฮ้ยมันเจอ
เจอใคร
เจอ mechanic อะสิ
mechanic อยู่ไหน
ดูนะไอแอร์กิแอร์กิ
นู่นเลยไปคริสต์มาสแล้ว
มันวางเหมือนเดดบาย
โอ๊
เออมันวางแบบเดดบาย
ย
วางคุมบ้านเล็กอะโคตร
ตรง
วางคุมบ้านเล็กแบบหน้าต่างกับไม้หมดเลย
เอาแล้ว
ใช่โคตรน่าเกลียด
ปั่นเครื่องเลย
ไหวปะเนี่ยเข้าไหวปะเนี่ย
น่าจะไหวนะ
25 ไหวปะวะมันตีทีเดียวร่วงนะ
โดนฮุกที่จะตายว่ะ
เออ
เครื่องเตรียมยังไง
จุง
เสียรับวาร์ปให้หน่อยดิ
จุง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 
87
มันเดินไปบ้านเล็ก มันไม่เฝ้าแล้ว
เดินเฝ้าเบลเครื่องดีกว่า
เฮ้ยมันมาว่ะ คุ้มจังวะ
โอ้ย
เฮ้ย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 คาเครื่องคาเครื่อง
ติดได้ปะ ติดได้ปะ
ติดไม่ได้
หนีดีกว่า
แกะปีเปอร์กัน มันเอาว่ะจุดเครื่องว่ะ
บาย
เอาว่ะ
มันมาประตูคริสต์มาสปะเนี่ย
ปีเปอร์เห็นไกลจังวะ
เออเห็นโคตรไกล
เอา มีคนแอบมุดว้าเข้ามาด้วยเหรอ
มันอยู่ไหนวะ
แล้วมันไม่ตีอ่ะ นั่นดิผมว่ามันไปคริสต์มาสว่ะ
เอา
อยู่ท่ออ่ะ
อ๋อมันตีเซียแล้วมันตีเซีย
เอาวะ
เฮ้ยมันตีเซียแล้วไม่พังวาร์ปแล้วเดินมาตรงนี้
เออมันเดินไปหาโลก
เข้ามาไปเข้ามาไป
เทไปพระจันทร์
ใช่ไหม
เออเทไปพระจันทร์
เทไปไหน จันเหรอตีวาร์ปใหญ่แล้ว
ดูนะต้องใช้แทนหนูนาแล้วแหละ
นี่มีท้ายแล้วมีท้าย
ผมมี
มีทุกคนน่ะ
แต่ตายเยอะมาก
จังหวะนี้
แต่ว่าประเด็นคืออีก80วิอ่ะ
โอ้ยวางสุดแบบเลยที่นั่งอะแหละ
เฮ้ย
โอชิต OMG
เปิดประตูให้ได้ก่อนนะฝั่งนั้นน่ะ
ประตูเสร็จแล้วประตูเสร็จแล้วตรงเนี้ย
ว่ามันเห็นผมด้วยอ่ะ
ตรงที่นั่งอ่ะ
เดี๋ยวผมไปล่อซื้อให้
เฮ้ยไม่เห็นเลย
ผมไม่มีไทยแล้ว เดี๋ยวจะได้เป็นตัวล่อที่ดี
อีก60ผมแม่งดักถูกกว่าแอร์
สามทางอ่ะดักตูให้มันรู้ไป คนที่มีไทยก็คือพี่หนูนากับพี่บอยใช่ไหม
โอ้ชิต
ใช่เอาไว้ใช่
โอ้ชิต
เฮ้ยพี่หนูนาดึงได้พี่บอยลากออก
ใช่
ไป
เฮ้ยมันกลับไปหาคนไทยมัน
กลับไปแล้ว
ให้มันตีให้มันตีมาให้มันตีมา
พลาดแล้ว มันจะฮุกอะดิมันจะฮุกให้แบบว่าดึงไม่ทันอ่ะ
อ่ะมันตีว่ะ เฮ้ยมันเปิดว่าป่วยว่ะ
วิญญาณยังคงตามติดว่ะ
ระวังโดนฮุกนะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยมีคนมีปลอกแขน
มีคนมีปลอกแขนหนึ่งคน
<laughs>
มีคนมีปลอกแขน
กวางป่า
เห็นเลยมีคนมี